สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆอร่อยแฮง แชแนลนะครับ ทุกทุกคนนะครับเด้อทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ครับนำพาพี่น้องเฮามา กินเส้นหมี่นะครับเส้นมาม่านะครับ ที่มีรสชาติที่เผ็ดเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับมา มากินนำกันเบิ่งครับมันสิเป็นจังไดนะครับ มันสิมีรสเผ็ดปานใดนะครับ อ่าลวกมาแล้วครับนี่ ลวกมาแล้ว นะครับลวกมาแล้วสามคับนะครับ สามถ้วยครับนี่โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ผุนครับ มีแต่ ถ้วยใหญ่นะครับ รสชาตินี่บ่ต้องว่าถึงนะครับบอกว่าเผ็ดอย่างเดียว นะครับเผ็ด โทษโทษโทษ นะครับบอกว่าเผ็ดนะครับ บอกว่าเผ็ดดูนะครับบักพริกเข้าหุ่นสุดยอดนะครับ เส้นเหนียวนุ่มครับเส้นเหนียวนุ่ม นะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นก็ปรุงก่อนนะครับเนาะปรุงก่อนใส่เครื่องปรุงก่อน ครับใส่กันไก่ตันเนาะครับเนาะ นี่ เครื่องปรุงเฮา โอ้ย เหนียวครับเส้นเหนียวนุ่ม พูด เบิ่งคือจัง เส้นสีแดงๆนะครับเบิ่งคือจัง <laughs> แมงขี้กระเดียดบ้านเฮาบ่ครับ พูดเห็นบ่ครับเหนียว นะครับสามถ้วยเด้อครับนี่ได้หลายหลาย นะครับเอาเอาไว้นี่ก่อน มื้อนี้มีแก้มนะครับมีอันของกินกับนะครับก็คือ อ่าแคบหมูนะครับเนาะแคบหมูกินกับน้ำ แล้วสัตว์มันสิเผ็ดหลาย นะครับกินแคบหมูกินแคบหมูใส่น้ำ สิบ่เผ็ด มาเด้อครับเด้อกินนำกันเด้อพี่เห็นบ่ครับแคบหมูเฮา อืม ใส่แคบหมูน้ำมันสิบ่เผ็ดปานใด ขาดบ่ได้ครับ ถั่วฝักยาว กันไว้ยามมันเผ็ดเนาะครับเนาะ เอาได้ที่แล้วครับ มากินนำกันครับคำยังไง โอ้ย เป็นจังไดเนาะนี่น้อง ผุ่นครับคำยังไง คำแรกครับ โอ้ เผ็ดออกฮ้อน เผ็ดได้ใจอีหลีครับ คำแรกเผ็ด เส้นนุ่มครับ เส้นนุ่มแต่รสชาตินี่ จี๊ดเลยครับเผ็ดหลาย สามคำเท่านั้นครับเผ็ดครับเผ็ดเนี่ย แจ่มทั่วบ้านเฮา อ๋อ ขึ้นหัวเลยครับ เผ็ด สมขวานเผ็ดนะครับ โอ้ ลองมือครับ ใส่ซ่อนบ่สะใจ เอาแคบหมูผสมครับ นี่ ตื้อเลยบัดนี้ เป็นจังไหน อืม ว้า เลยครับกินน้ำกันด้วยครับเด้อ เออ แฟนๆ เอฟ ซี บอกว่า อยากเห็นกินเผ็ดๆจังสาใจเพิ่นนะ ครับ โอ้ แต่ว่าก็ เข้าบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะอากาศช่วงนี้มันก็เย็น นะครับ เข้าฤดูหนาว มากินของเผ็ดๆร้อนๆมีแฮงครับ โอ้ เส้นนุ่มครับ เส้นนุ่ม เข้าไปในปากนุ่มแต่ว่ารสชาตินี่ขึ้น โอ้ยขึ้นดังเลยครับ ซาบินี่แหละ วาซาบิบ้านเฮาเนี่ยครับ โอ้เผ็ด ว้าย เออ โอ้ เผ็ด เผ็ดจนขึ้น ข้อจนขึ้นหัว ให้ลองมือแหน่พุ่นน่ะ โอ้ <laughs> เผ็ดหลายครับ โอ้ย <laughs> โอ้ มีคนบอกว่า เผ็ดหลาย กินนม มันสิเศร้าเผ็ดนะ เอารอบนึงครับมันเศร้าบ่ นี่ครับนม กินน้ำเผ็ดครับกินนมเป็นไงครับ เบื่อเป็นแฟน เอฟ ซี ครับกินให้หมดเลยมื้อนี้บ่หมดบ่เศร้า โอ้ยว่ามันขี้กระเดียนหน่อย สีเหลืองงามอ่องตอง โอ้ <coughs> โอ้ โอ้ เบิ่งปากแล้วครับ สาใจครับ แต่ละผู้มักกินเผ็ด บ้านเฮาว่าตำบักหุ่งเนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งตำซั่วตำมั่วว่าเผ็ดๆเหรอ โอ้มาเจอมาม่า ไปบ่เป็นเลยครับ เหลียงหุย แฝงในความเผ็ด ว้าย โอ้ โอ้เผ็ดหลาย ฝากเด้อครับเด้อ พี่น้องผู้ใดแฟนอร่อยแฮง แชแนล เฮา มักกินแบบเผ็ดๆนี่ บ่ผิดหวังครับนี่ มัดพอดีครับมือ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮา โอ้ เผ็ดครับครับเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ จะสิว่าจังได ฝากด้วยครับเด้อนะครับ ฝากติดตามช่องอร่อยแฮงแชแนลนะครับเด้อใน YouTube ครับสิหาแนวดีๆมาสู่พี่น้องกินนะครับผู้ใดมักแบบรสชาติใดก็ฝากมาครับบอกมานะครับนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คือเสือเพียงกินเนาะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันเนาะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับแฟนๆทุกๆท่านนะครับที่ที่มาเบิงมาชมนะครับ มาติดตามนะครับนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ